ผู้ชายเพียงแค่โบกมือตีเบาๆผู้บังคับบัญชาผู้แข็งแกร่งโดยกำเนิดกลับถูกทุบแตกอย่างง่ายดายแม้แต่เจ้าเมืองของมณฑลเจียงหนานก็ยังหยุดเขาไม่ได้เฉินฟานเดินมาถึงหน้าป๋าอยู่เฟิงแล้วพูดอย่างเย็นชาเสร็จแล้วต่อไปถึงตาคุณแล้วตอนนี้ป๋าอยู่เฟิงถูกเฉินฟานทำให้กลัวจนเสียสติไปแล้วคุกเข่าลงบนพื้นและร้องขอความเมตตาครั้งแล้วครั้งเล่าขอร้องคุณอย่าฆ่าผมเลยขอร้องคุณแล้วเฉินฟานมองเขาด้วยรอยยิ้มเย็นชาคุณวางยาพิษน้องสาวผมยังคิดว่าผมจะปล่อยคุณไปงั้นเหรอป๋าอยู่เฟิงได้ยินแล้วส่ายหัวปฏิเสธซ้ำๆผมไม่ได้วางยาพิษผมสาบานว่าผมไม่ได้วางยาพิษน้องสาวคุณแน่นอนทันใดนั้นสีหน้าของเฉินฟานเปลี่ยนไปถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใครก่อนหน้านี้เขาเคยถามหลิงเอ๋อเกี่ยวกับเรื่องที่เธอถูกวางยาพิษแต่ไม่รู้ทำไมหลิงเอ๋อจำเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยความทรงจำของเธอเลือนรางมากจำเรื่องที่เกิดขึ้นใน3 ปีนี้ไม่ได้เลยตอนนี้ป๋าอยู่เฟิงพูดแบบนี้ทำให้เฉินฟานรู้สึกสงสัยเต็มไปหมดป๋าอยู่เฟิงพูดอย่างหนักแน่นบางทีอาจเป็นคนที่ส่งน้องสาวคุณมาให้ผมที่วางยาพิษเธอผมไม่ได้วางยาพิษจริงๆเฉินฟานได้ยินแล้วถามต่อทันทีแล้วใครเป็นคนสั่งให้ส่งน้องสาวผมมาให้คุณป๋าอยู่เฟิงก้มหน้าลงพร้อมกับเคาะหัวแล้วพูดว่าผมก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันเมื่อ1 เดือนก่อนเขาส่งน้องสาวคุณมาให้ผมเขาสวมหน้ากากอยู่ผมไม่รู้จักเขาเลยจริงๆผมพูดความจริงทั้งหมดแล้วขอร้องคุณอย่าฆ่าผมเลยแต่เฉินฟานได้ยินแล้วขมวดคิ้วแน่นเขารู้สึกว่าน้องสาวของเขาปรากฏตัวที่เจียงหนานแบบกระทันหันเรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนี่คือป๋าอยู่เฟิงผู้ยิ่งใหญ่สั่งให้อยู่เฟิงไม่ต้องคุกเข่าให้เขาทุกคนเปิดฉากยิงฆ่าเขาซะทันใดนั้นสีหน้าของเฉินฟานเย็นลงโบกมือปล่อยพลังที่มองไม่เห็นออกมาทันทีที่พลังนั้นเจาะทะลุหัวของป๋าอยู่เฟิงพร้อมกับเลือดที่พุ่งกระจายออกมาป๋าอยู่เฟิงล้มลงกับพื้นตายโดยไม่รู้ตัวนี่คือหนึ่งใน7ตระกูลใหญ่แห่งตระกูลสวีสวีช้างหงเห็นเช่นนั้นดวงตาของเขาหดลงใบหน้าแสดงความตกใจพลังปราณถูกปลดปล่อยออกมาเขาแข็งแกร่งมากจริงๆเขาเก่งมากเลยข้างๆลูกสาวของเขาสวีเฉียนเฉียนมองเฉินฟานด้วยสายตาชื่นชมเต็มไปหมดส่วนป๋าอยู่เฟิงเห็นลุงของตัวเองถูกฆ่าด้วยกลัวจนก้มหัวลงกระแทกพื้นอย่างบ้าคลั่งแต่เฉินฟานไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยเขาไปใครก็ตามที่ทำร้ายน้องสาวของเขาต้องตายเสียงดังปังเขาเหยียบหัวของป๋าอยู่เฟิงจนแตกกระจายจากนั้นเฉินฟานเดินออกไปข้างนอกโดยไร้สีหน้าและที่เกิดเหตุไม่มีใครกล้าพูดอะไรแม้แต่นักรบจากเขตสงครามเจียงหนานที่มองเฉินฟานต่างกลืนน้ำลายด้วยความกลัวแต่ไม่มีใครกล้ายิงใส่เฉินฟานทันใดนั้นมีร่างหนึ่งก้าวออกมาขวางหน้าเฉินฟานเฉินฟานมองคนที่ขวางทางด้วยสีหน้าเย็นชาอีกฝ่ายคือคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลสวีสวีเฉียนเฉียนสวีช้างหงเห็นลูกสาวของเขาขวางเฉินฟานกระทันหันตกใจจนแทบช็อกรีบสั่งสอนเฉียนเฉียนมาที่นี่เร็วแต่สวีเฉียนเฉียนมองเฉินฟานด้วยสายตาชื่นชมอาจารย์รับฉันเป็นศิษย์เถอะเฉินฟานได้ยินแล้วถามรับคุณเป็นศิษย์งั้นเหรอใช่ครับครูฉันอยากขอเป็นศิษย์ของท่านอยากเรียนวิชาการต่อสู้กับคุณฉันอยากเก่งแบบคุณเฉียนเฉียนพูดบ้าอะไรเนี่ยมาที่นี่เร็วสวีช้างหงรีบเดินไปข้างหน้าเพื่อดึงลูกสาวกลับพร้อมกับพูดกับเฉินฟานเฉินซื่อจือขอโทษด้วยลูกสาวของฉันยังเด็กไม่รู้เรื่องขอให้คุณยกโทษให้ด้วยสวีเฉียนเฉียนพูดอย่างแน่วแน่พ่อหนูไม่ไปฉันอยากขอเป็นศิษย์ของครูเฉินฟานพูดอย่างเย็นชาผมไม่ใช่อาจารย์คุณและผมก็จะไม่รับศิษย์พ่อของคุณก็เป็นนักรบเหมือนกันถ้าคุณอยากเรียนวิชาสามารถขอคำแนะนำจากพ่อคุณได้สวีเฉียนเฉียนพูดทันทีพ่อของฉันแย่มากไม่เทียบเท่าคุณเลยและเขาบอกเสมอว่าฉันไม่เหมาะกับการเรียนวิชาการต่อสู้ ทันใดนั้นสวีช้างหงตวาดลูกสาวของเขา แล้วจะดึงลูกสาวออกไปเฉียนเฉียนเส้นลมปราณของคุณอุดตันตั้งแต่เกิด ไม่สามารถฝึกวิชาการต่อสู้ได้เลย อย่าทำตัวงี่เง่าเลย เส้นลมปราณอุดตัน เฉินฟานจ้องมองสวีเฉียนเฉียนด้วยดวงตาทั้งสอง ไม่กี่วินาทีต่อมาดวงตาของเขาสว่างว่า น่าสนใจ ผมไม่รับสิทธิ์ แต่ถ้าคุณอยากฝึกวิชาการต่อสู้ สามารถมาหาผมที่เจียงไห่บินเจียงหมายเลข1ได้ เฉินฟานพูดจบแล้วจากไป ส่วนสวีเฉียนเฉียนได้ยินแล้วตื่นเต้นมากเยี่ยมไปเลย ในที่สุดฉันก็ฝึกวิชาการต่อสู้ได้แล้ว สวีช้างหงสายหัว เฉียนเฉียนเส้นลมปราณของคุณอุดตัน ไม่สามารถฝึกวิชาการต่อสู้ได้ เขาอาจจะแค่ปลอบคุณ สวีเฉียนเฉียนเต็มไปด้วยความมั่นใจไม่ใช่ค่ะ พ่อหนูเชื่อเขา หนูจะกลายเป็นยอดฝีมือด้านวิชาการต่อสู้แน่นอน และที่ด้านนอกคฤหาสน์สีทะเล เฉินฟานกำลังจะกลับบ้าน ทันใดนั้นมีเสียงใสๆดังมาจากด้านหลังเขา ซื่อจือรอเดี๋ยว เฉินฟานหันกลับไป ก็เห็นหญิงสาวบริสุทธิ์น่ารัก วิ่งตามออกมา หญิงสาวคนนี้คือซูโยเวย ซูโยเวยก้มตัวผู้สาวน้อย ซูโยเวยอยากชวนซื่อจือไปทานข้าว ไม่รู้ว่าซื่อจือจะให้เกียรติหรือเปล่า เฉินฟานยิ้มมุมปากสาวสวยชวน ผมไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้ว ทันใดนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของซูโยเวยเหมือนดอกไม้ร้อยดอกบานสะพรั่งทำให้หัวใจคนเต้นแรง จากนั้นซูโยเวยพาเฉินฟานขึ้นรถไปที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง โรงเตี๊ยมเมาอมตะ เฉินฟานมองชื่อโรงเตี๊ยมนั้นแล้วตกใจ นี่ไม่ใช่โรงเตี๊ยมเมาอมตะที่ขี้เมาคนนั้น พูดถึงก่อนหน้านี้เหรอ ไม่คิดว่าจะอยู่ที่นี่ ซูโยเวยแนะนำว่าซื่อจือ ที่นี่คือสาขาของโรงเตี๊ยมเมาอมตะ เหล้าที่นี่อาจไม่ดีเท่าที่สำนักงานใหญ่ในเมืองหลวง แต่ก็เป็นเหล้าชั้นเลิศที่หายากในโลกมนุษย์ หวังว่าซื่อจือจะชอบเข้าไปชิมกันเถอะ เฉินฟานเดินเข้าไปก่อนเลย ทั้งสองเพิ่งเดินเข้าไปในโรงเตี๊ยม ก็มีชายหนุ่มสวมชุดยาวสีขาวเดินสวนมา ท่าทางสง่างาม ข้างกายเขายังมีหญิงสาวสวยคนหนึ่งติดตาม ชายหนุ่มนั้นเห็นซูโยเวยทันที ดวงตาของเขาสว่างว่า อุทานออกมา ไม่นึกว่าเจียงหนานจะมีสาวงามแบบนี้ตอนนั้น ชายที่อยู่ข้างชายหนุ่มนั้นมองซูโยเวยแล้วแนะนำว่าเจียงเซาคนนี้คือสาวงามอันดับหนึ่งของเจียงหนาน คุณหนูใหญ่แห่งตระกูลซูหนึ่งในเจ็ดตระกูลใหญ่ของเจียงหนาน ซูโยเวยสาวงามอันดับหนึ่งของเจียงหนานสมชื่อจริงๆ ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อย เขาก้าวไปข้างหน้าขวางหน้าซูโยเวยคุณซูผมขอชวนคุณดื่มด้วยกันสักแก้วได้ไหม ซูโยเวยเผชิญหน้ากับคำเชิญที่ไม่คาดคิดนี้ เพิ่งจะอ้าปากปฏิเสธ เฉินฟานที่อยู่ข้างๆพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชามาก่อนมาหลังไม่รู้จักเหรอไสหัวไปอยู่ข้างๆซะ เมื่อคำพูดของเฉินฟานดังออกมา เจียงเส้าอวินสีหน้าเปลี่ยนไปมองมาที่เขา คุณพูดอะไรนะ เฉินฟานยิ้มมุมปากหรือว่าเป็นคนหูหนวก ตอนนั้นชายที่แนะนำซูโยเวยให้เจียงเส้าอวินรีบก้าวออกมา ตะโกนว่ากล้าดียังไง คุณพูดกับเจียงเส้าอย่างนี้ได้ยังไง ขอโทษค่ะคุณชาย ฉันมีนัดแล้ว ซูโยเวยก้มตัวเล็กน้อยให้เจียงเส้าอวิน แล้วจะเดินจากไป แต่เจียงเส้าอวินขวางซูโยเวยไว้ ยังไม่เคยมีใครปฏิเสธข้า ถ้าข้าจะให้คุณดื่มด้วยกันสักแก้วล่ะ เสียงดังตบ เฉินฟานตบหน้าออกไปทันทีทำให้คนนี้ล้มลงกับพื้นทันที เฉินฟานยิ้มมุมปากวันๆทำตัวอวดดีเกินไปแล้ว ชายที่อยู่ข้างๆตกตะลึงก่อน แล้วรีบเข้าไปช่วยพยุงเจียงเส้าอวิน พร้อมกับตะโกนใส่เฉินฟานคุณกล้าตีเจียงเส้าเนี่ยนะ คุณก่อเรื่องใหญ่แล้ว ก่อเรื่องใหญ่จริงๆตอนนี้เจียงเส้าอวินเอามือกุมหน้าที่บวมจ้องเฉินฟานอย่างไม่เชื่อสายตาคุณกล้าตีข้าคุณรู้ไหมว่าข้าเป็นใครข้าจะไปสนใจว่าแกเป็นใครเสียงตบดังอีกครั้งเฉินฟานตบออกไปอีกครั้งทำให้อีกฝ่ายล้มลงกับพื้นอีกเจียงเส้าอวินตอนนี้โกรธจัดตะโกนด้วยสีหน้าดุร้ายไอ้สารเลวทุกคนจัดการมันซะทันใดนั้นคนที่เขาพามาด้วยจะพุ่งเข้าใส่เฉินฟานแต่ตอนนั้นมีเสียงใสๆดังขึ้นภายในโรงเตี๊ยมเมาอมตะห้ามใช้กำลังทันใดนั้นหญิงสาวสวมชุดกี่ผ้าสีแดงเดินออกมาช้าๆจ้องมองเจียงเส้าอวิน เจียงเส้าอวินพูดอย่างดูถูกข้าจะใช้กำลังแล้วจะทำไมหญิงสาวในชุดกี่ผ้ามองเขาพูดเบาๆว่าโยนออกไปห้ามเข้าตลอดชีวิตทันใดนั้นมีร่างหลายร่างพุ่งออกมาจับตัวเจียงเส้าอวินและคนข้างกายเขาโยนทั้งหมดออกจากโรงเตี๊ยมเมาอมตะจากนั้นหญิงสาวในชุดกี่ผ้ามองเฉินฟานและซูโยเวยขอโทษที่ทำให้แขกทั้งสองตกใจฉันชื่อหลิวชิง เป็นผู้ดูแลโรงเตี๊ยมเมาอมตะเชิญทั้งสองด้านในเฉินฟานและซูโยเวยทั้งสองถูกพาเข้าไปในห้องที่ตกแต่งแบบโบราณหลิวชิงยิ้มแล้วถามว่าไม่รู้ทั้งสองอยากสั่งอะไรเฉินฟานได้ยิน พูดทันทีได้ยินว่าเหล้าที่นี่สุดยอดเอาเหล้าชั้นเลิศที่สุดของที่นี่มาให้ผมชิมหน่อยได้เลยเดี๋ยวมา หลิวชิงยกเหล้ามาวางต่อหน้าเฉินฟานรินเหล้าให้เขาด้วยตัวเอง แล้วพูดว่านี่คือเหล้าดอกไม้100 ชนิดของโรงเตี๊ยมเมาอมตะคุณชายลองชิมดูเฉินฟานยกแก้วขึ้นดื่มคำหนึ่งแล้วพยักหน้ากลิ่นเหล้ามีกลิ่นดอกไม้ปนอยู่ทำให้รู้สึกหอมติดปากเป็นเหล้าดีจริงๆแต่เหล้านี้ยังห่างจากคำว่าเมาอมตะอยู่หน่อยหลิวชิงได้ยินแล้วยิ้มเหล้าดอกไม้100 ชนิดนี้แน่นอนว่าเทียบกับเหล้าเมาอมตะอันเป็นเอกลักษณ์ของเราไม่ได้นั่นถึงจะเป็นเหล้าที่แค่จิบเดียวก็ทำให้เทวาอมตะเมาไม้ได้เฉินฟานรู้สึกสนใจเหล้าเมาอมตะแล้วทำไมไม่เสิร์ฟเหล้านั้นล่ะหลิวชิงตอบว่าเหล้าเมาอมตะมีแค่ที่โรงเตี๊ยมเมาตะสำนักงานใหญ่ในเมืองหลวงเท่านั้นถ้าคุณชายอยากดื่มต้องไปชิมที่เมืองหลวงเฉินฟานได้ยินแล้วตาเป็นประกายเขาจะต้องไปเมืองหลวงสักครั้งแน่แม้ว่าตอนนี้เขายังไม่แน่ใจว่าเมื่อ3 ปีก่อนใครเป็นคนใส่ร้ายพ่อของเขาว่าทรยศาสตร์ทำให้ตระกูลเจินเป่ยหวังถูกทำลายทั้งตระกูลแต่คนร้ายต้องมาจากเมืองหลวงแน่นอนมีเพียงคนใหญ่คนโตในเมืองหลวงที่มีอำนาจทำให้ตระกูลเจินเป่ยหวังหายไปในชั่วข้ามคืนและมีเพียงพวกเขาที่จะกลัวการมีอยู่ของตระกูลเจินเป่ยหวังดังนั้นการเข้าเมืองหลวงเป็นสิ่งที่เขาต้องทำเฉินฟานเก็บความคิดแล้วยิ้มเบาๆดีรอผมไปเมืองหลวงแล้วจะไปชิมดีค่ะโรงเตี๊ยมเมาอมตะยินดีต้อนรับคุณชายวันนี้ทั้งสองอยากกินอะไรสั่งได้ตามใจเลยไม่ต้องจ่ายเงินหลิวชิงพูดจบแล้วเดินออกไปตอนนั้นซูเยว่เวยมองเฉินฟานแล้วถามเฉินซื่อจื่อทำไมฉันรู้สึกว่าผู้ดูแลโรงเตี๊ยมเมาอมตะคนนี้มีท่าทีดีต่อคุณมากเหมือนมีความเคารพด้วยซ้ำ คุณรู้จักเธอเหรอเฉินฟานหัวเราะเบาๆไม่รู้จัก บางทีอาจเพราะผมมีเสน่ห์เกินไปมั้งไม่งั้นคุณก็คงไม่ชวนผมมากินข้าวจริงไหมซูเยว่เวยยิ้มแล้วพูดเฉินซื่อจื่อพูดมีเหตุผลมากแต่ครั้งนี้ฉันชวนเฉินซื่อจื่อมากินข้าวจริงๆแล้วอยากขอความช่วยเหลือจากซื่อจื่อเฉินฟานมองเธอด้วยความสงสัยขอความช่วยเหลือจากผมซูเยว่เวยพยักหน้าแล้วเล่าเรื่องสถานการณ์ของตระกูลเธอในตอนนี้ฉันอยากขอให้เฉินซื่อจื่อช่วยแม่ของฉันขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลซู เฉินฟานได้ยินแล้วถามทันทีผมได้อะไรจากเรื่องนี้ เขาคนนี้ไม่ทำอะไรที่ไม่มีผลประโยชน์ ถ้าแม่ของฉันควบคุมตระกูลซูได้ ถึงตอนนั้นทั้งตระกูลซูจะอยู่ใต้คำสั่งของซื่อจือเฉินฟานส่ายหัวมันยังไม่น่าสนใจพอสำหรับผม ตราบใดที่แม่ของฉันสามารถควบคุมครอบครัวซูได้ ถ้าเพิ่มฉันเข้าไปด้วยล่ะ ไม่รู้ว่าพอหรือยัง เฉินฟานมองซูโยเวยคุณเตรียมเสียสละมากขนาดนี้เลยเหรอซูโยเวยมองเฉินฟาน พูดเบาๆว่าถ้าตระกูลซูตกไปอยู่ในมือคนพวกนั้น พวกเขาจะไม่ปล่อยฉันและแม่ไปแน่ ถึงตอนนั้นชะตากรรมของฉันคงยิ่งแย่กว่านี้ และด้วยพรสวรรค์และความสามารถของเฉินซื่อจือ ความสำเร็จในอนาคตต้องเกินกว่าพ่อของคุณเจินเป่ยหวังแน่นอน โยเวยได้รับใช้คุณถือเป็นเกียรติของโยเวยเฉินฟานได้ยินแล้วยิ้มเล็กๆ ไม่ต้องการตำแหน่งอะไรเลยเหรอ โยเวยยินดีเป็นอนุเป็นนางบำเรอ ไม่แย่งชิงตำแหน่งใด ๆ เมื่อได้ยินคำพูดของซูโยเวยเฉินฟานไอออกมาสองสามครั้ง สาวงามขนาดนี้ พูดต่อหน้าคุณว่าเต็มใจเป็นอนุเป็นนางบำเรอสำหรับผู้ชายแล้วมันยั่วยวนเกินไป ให้ผมคิดดูก่อน เฉินฟานเปลี่ยนเรื่องแล้วยกเหล้าขึ้นดื่ม และที่ด้านนอกโรงเตี๊ยมเมาอมตะ เจียงอวินเทียนถูกโยนออกมาแล้ว โกรธจนแทบคลั่ง โรงเตี๊ยมห่วยห่วยนี่ กล้าทำกับข้าแบบนี้ ข้าจะถล่มโรงเตี๊ยมนี้ให้ราบ ชายคนนั้นรีบห้าม เจียงเศร้าใจเย็นใจเย็น โรงเตี๊ยมเมาอมตะนี้ มีเบื้องหลังไม่ธรรมดา ไม่ควรไปยั่วโมโห เจียงอวินเทียนตะโกนแค่โรงเตี๊ยมห่วยห่วยต่อให้มีเบื้องหลังเก่งแค่ไหน จะเทียบกับตระกูลอันดับหนึ่งของเจียงเป่ยของข้าได้เหรอ ไปติดต่อหัวหน้าตระกูลชิงให้ข้า ให้เขานำคนของตระกูลชิงมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ถล่มโรงเตี๊ยมห่วยนี่ให้ราบ และไอ้หมอนั่น ข้าจะฉีกมันเป็นเสี่ยงเสี่ยง ได้ครับชายคนนั้นพยักหน้า และที่จวนเจ้าเมืองมณฑลเจียงหนาน ลีวินเทียนโทรศัพท์ไปหาใครบางคน เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่คฤหาสน์สี่ทะเลทั้งหมด คราวนี้ข้าปกป้องเขาไม่ได้แล้ว ปลายสาย มู่ฟานเฉินพูดอย่างจนใจ ไอเด็กนี่มันบ้าคลั่งยิ่งกว่าพ่อมันเสียอีก ลีวินเทียนถามแล้วต่อไปจะทำยังไง ไม่ต้องสนใจ เราดูเฉยๆก็พอ มู่ฟานเฉินพูดจบแล้ววางสาย ดูเหมือนคนในเมืองหลวงจะเริ่มนั่งไม่ติดแล้ว และที่สำนักงานใหญ่ของสภาสี่ทะเลในเมืองหลวง ตอนนี้ชายชราผู้หนึ่งโกรธจัดอะไรนะ น้องชายข้าถูกฆ่า ใครทำข้างกายเขาไม่มีทหารเกราะดำเหรอ เขาคือพี่ชายของหวังลาว หวังเทียนไห่ผู้อาวุโสของสภาสี่ทะเล ทันใดนั้น ลูกน้องของเขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่คฤหาสน์สี่ทะเล ให้ฟังทั้งหมด และเมื่อหวังเทียนไห่ได้ยิน สีหน้าเข้มขึ้น พูดว่าซื่อจือที่ตระกูลแตกสลายไปแล้ว กล้าต่อต้านสภาสี่ทะเลของข้า ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริง ๆ สั่งการลงไป ข้าจะไปเจียงหนานด้วยตัวเอง ข้าจะให้ทุกคนรู้ การเป็นศัตรูกับสภาสี่ทะเลของข้า จะมีผลลัพธ์ยังไง ที่ลานบ้านสี่ประตูในเมืองหลวง ชายชราผมขาวคิ้วขาวในชุดขาวกำลังดื่มชาอยู่ ต่อหน้าเขามีชายชราในชุดดำยืนอยู่ มีรายงานมาจากเจียงหนาน เด็กคนนั้นน่าจะก้าวเข้าสู่ขั้นเซียนเทียนแล้ว ชายชราในชุดขาวตาเป็นประกายขั้นเซียนเทียนน่าสนใจ ดูเหมือนเด็กคนนี้จะซ่อนฝีมือมาตลอด เด็กนั่นน่าสงสัยว่าได้เข้าสู่กระจกเงาแต่กำเนิดแล้ว เกรงว่าต้องมีคนช่วยอยู่เบื้องหลัง ตอนนี้เขายังก้าวเข้าสู่ขั้นเซียนเทียน ปล่อยเขาไว้ไม่ได้แล้ว ชายชราในชุดขาวพยักหน้า อย่าให้คนของเราลงมือ ไม่งั้นพวกแก่ๆในกองทัพจะโวยวายอีก อ้อก่อนเขาจะตาย หาทางถามให้ได้ว่าของชิ้นนั้นอยู่ไหน ชายชราในชุดดำขมวดคิ้วคุณ สงสัยว่าของชิ้นนั้นอยู่ในมือเขาเหรอ ชายชราในชุดขาวพูดว่า ในเมื่อเขาไม่ใช่คนไร้ค่า บางทีเจินเป่ยหวังอาจมอบของชิ้นนั้นให้เขา เข้าใจแล้วชายชราในชุดดำพยักหน้า และที่โรงเตี๊ยมเมาอมตะในเจียงหนาน เฉินหลิงรับโทรศัพท์สายหนึ่ง สีหน้าเปลี่ยนไปทันที ผู้ชายไม่เคยคิดเลย ว่าสาวงามอันดับหนึ่งของเจ็ดตระกูลใหญ่ในเจียงหนาน จะถูกโทรศัพท์สายหนึ่งทำให้กลัวจนยอมมอบตัว เฉินฟานถามแล้วถึงเข้าใจ ที่แท้แม่ของซูโยเวยเกิดเรื่อง ซูโยเวยจะคุกเข่าต่อหน้าเฉินฟานทันที ร้องขอให้เขาช่วย เฉินฟานไม่คิดมากแล้วรับปาก และเมื่อพวกเขาออกจากโรงเตี๊ยมเมาอมตะ กลับพบว่าด้านนอกมีคนจำนวนมากในชุดสีเขียว ถืออาวุธรวมตัวกันอยู่ ตอนนี้เจียงเซ่าอวินยืนอยู่ข้างหน้า ตะโกนเย็นชาให้ทุกคนเข้าไป รื้อโรงเตี๊ยมนี้ให้พัง ทันใดนั้นคนในชุดเขียวจะลงมือ แต่ตอนนั้นหลิวชิงเดินออกมา พูดเย็นชาอยากรื้อโรงเตี๊ยมเมาอมตะของฉัน ใครให้ความกล้ามา เจียงเซ่าอวินชี้หน้าตะโกน ยืนงงทำไม เข้าไปจัดการหลิวชิงยืนนิ่ง พูดอย่างเยือกเย็นใครก็ตามที่ก้าวเข้าโรงเตี๊ยมเมาอมตะฆ่าให้หมด ทันใดนั้นมีร่างหลายร่างพุ่งออกจากโรงเตี๊ยมเมาอมตะ เริ่มสังหารคนในชุดเขียวอย่างบ้าคลั่ง ชั่วพริบตา มีคนตายเกือบ100 คนที่หน้าประตูโรงเตี๊ยมเมาอมตะ ภาพนี้ทำให้เจียงเซ่าอวินและคนอื่นๆสีหน้าเปลี่ยนไป ตอนนั้นชายคนหนึ่งตะโกนเราเป็นคนของตระกูลชิง พวกคุณกล้าต่อต้านตระกูลชิงของเราเหรอหลิวชิงพูดเย็นชาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจียงหนานจะไม่มีตระกูลชิงอีกต่อไป เจียงเซ่าอวินได้ยินแล้วเยาะเย้ยฮือฮือหน้าขำตระกูลชิงคือแก๊งอันดับหนึ่งของเจียงหนาน แค่พวกคุณที่เป็นโรงเตี๊ยมจะกล้าพูดคำใหญ่แบบนี้ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆหลิวชิงมองเจียงเซ่าอวินแล้วพูด คุณคือเจียงเซ่าอวินลูกชายคนที่สองของตระกูลเจียงแห่งเจียงเป่ยใช่ไหม เจียงเซ่าอวินได้ยินแล้วพูดอย่างหยิ่งผยอง ใช่ ในเมื่อรู้ตัวตนของข้ายังไม่รีบคุกเข่าลงมา หลิวชิงพูดเย็นชากลับไป บอกเจียงชิงซานให้เขามาขอโทษด้วยตัวเองภายใน1 วัน มิฉะนั้น10ตระกูลใหญ่ของต้าซานี้จะเหลือแค่9ตระกูล คำพูดนี้ดังออกมา เจียงเซ่าอวินและซูโยเวยรวมถึงแขกคนอื่นในโรงเตี๊ยมเมาอมตะต่างตกตะลึงอย่างมาก แม้แต่เฉินฟานยังมองหลิวชิงด้วยความประหลาดใจ เขารู้ว่าต้าซามี10ตระกูลใหญ่10ตระกูลนี้อยู่เหนือตระกูลขุนนางทั้งหลาย ล้วนเป็นตระกูลใหญ่ที่มีมรดกมากว่า100 ปี อย่างรากลึกในต้าซา มีอำนาจมหาศาลคำพูดของพวกเขาสามารถตัดสินชีวิตคนนับไม่ถ้วน หลิวชิงกล้าพูด ว่าจะทำให้10ตระกูลใหญ่ของต้าซาเหลือ9ตระกูล น้ำเสียงนี้ช่างยโสเกินไป เฉินฟานยิ้มเบาๆ ไม่นึกว่าสาวน้อยคนนี้จะบ้ายิ่งกว่าข้าเสียอีก ซูโยเวยได้ยินแล้วส่ายหัว โรงเตี๊ยมเมาอมตานี้ได้ยินว่ามีเบื้องหลังอยู่บ้าง แต่ถ้าจะต่อกรกับตระกูลเจียงแห่งเจียงเป่ย1 ใน 10ตระกูลใหญ่ เกรงว่ายังขาดไปเยอะ แต่ไม่คิดว่าคนนี้จะเป็นลูกชายคนที่สองของตระกูลเจียง คราวนี้เกรงว่าจะมีปัญหา ส่วนเจียงเส้าอวินได้ยินคำพูดของหลิวชิง หัวเราะลั่นแค่โรงเตี๊ยมห่วยๆของพวกคุณ ยังคิดจะจัดการตระกูลเจียงของข้า เป็นเรื่องตลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตั้งชื่อว่าโรงเตี๊ยมเมาอมตะคิดว่าตัวเองเป็นอมตะจริงๆ หลิวชิงไม่หันกลับพูดเย็นชาจับมันมัดไว้ ส่งคนไปแจ้งเจียงชิงซาน ถ้าพระอาทิตย์ตกแล้วยังไม่มา เตรียมเก็บศพลูกชายมันได้เลย ทันใดนั้นมีสองคนพุ่งเข้าไป จับตัวเจียงเส้าอวินลงได้ทันที หลิวชิงหันมาพูดกับเฉินฟานซื่อจื่อทำให้คุณขำขันแล้ว น่าสนใจหน่อย เฉินฟานยิ้มเบาๆ แล้วเดินออกไปกับซูโยเวยก่อน จากนั้นหลิวชิงหยิบโทรศัพท์ขึ้นโทรออก คุณหนู ซื่อจื่อมาแล้ว ตอนนั้นในห้องโถงใหญ่ของตระกูลซู ชายวัยกลางคนที่มีโหนกแก้มสูงและตาดำลึก กับชายชราที่สวมชุดฝึกยุทธ มีตาสามเหลี่ยมนั่งอยู่ที่นี่ ชายวัยกลางคนพูดกับชายชราด้วยความเคารพ ขอบคุณผู้อาวุโสที่ห้าที่ช่วยลงมือทำให้ผมปราบพวกแก่ๆในตระกูลซูได้ ขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลได้อย่างราบรื่น ชายชราลูบหนวดแล้วพูดซูทรงไม่ต้องเกรงใจ ตระกูลซูกับสมาคมยุทธเจียงหนานมีความสัมพันธ์ดีมาโดยตลอด ผมทำแบบนี้ก็สมควรอยู่แล้ว ไม่งั้นตระกูลซูไม่มีผู้นำคงจะวุ่นวายแน่ ครอบครัวซูกับสมาคมกังฟูทางตอนใต้ ของฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีมาโดยตลอด ยังคงมีเสน่ห์เหลือล้น ถ้าจะกำจัดเธอไปแบบนี้ น่าเสียดายเกินไป ทันใดนั้น ชายวัยกลางคนตาเป็นประกายผู้อาวุโสที่ห้าพูดถูก ตอนนี้พี่สะใภ้ของผมอยู่ในห้องข้าง ถ้าผู้อาวุโสที่ห้าชอบสามารถพาไปได้ ในทันที ชายชราหรี่ตา ลุกขึ้นด้วยรอยยิ้มลามกแล้วเดินไปที่ห้องข้าง ตอนนั้น ชายคนหนึ่งพูดกับชายวัยกลางคนเจ้าของบ้าน เธอเป็นภรรยาของหัวหน้าตระกูลคนก่อนนะ ถ้าทำแบบนี้อาจจะ ไอ้หมอนั่นคิดจะแย่งตำแหน่งหัวหน้าตระกูลกับข้า ไม่ฆ่ามัน ก็นับว่าให้เกียรติหน้าพี่ชายของข้าแล้ว ตอนนี้ในเมื่อผู้อาวุโสหวูชอบเธอ ทำไมไม่ใช้ประโยชน์จากมัน ถ้าทำให้ผู้อาวุโสหวูพอใจได้ เท่ากับมีสมาคมยุทธเจียงหนานหนุนหลัง ถึงตอนนั้นตระกูลซูของเราจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ชายวัยกลางคนหัวเราะเย็นชา เขาคือซูเจิ้งหยางลุงสองของตระกูลซู ทันใดนั้นมีเสียงดังปัง เสียงดังสนั่นดังมาจากด้านนอก เกิดอะไรขึ้น ซูเจิ้งหยางลุกขึ้นเดินออกไปทันที แล้วเห็นยามของตระกูลซูล้มอยู่บนพื้นทั้งหมด และซูโยเวยกับเฉินฟานสองคนปรากฏตัวที่นี่ ซูเจิ้งหยางมองซูโยเวยแล้วพูดหลานสาวคนเก่ง ในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้ว ซูโยเวยขมวดคิ้วแล้วพูดลุงสอง คุณทำอะไรกับแม่ของฉัน ซูเจิ้งหยางมองเธอแล้วยิ้มเย็นคุณแม่ของเจ้าไม่ต้องห่วง ข้าจัดหาผู้ชายใหม่ให้เธอแล้ว ตอนนี้เธอคงกำลังมีความสุขอยู่ ทันใดนั้นสีหน้าของซูโยเวยเปลี่ยนไป ตะโกนด่าแม่ของฉันเป็นพี่สะใภ้คุณนะ คุณกล้าทำเรื่องต่ำช้าแบบนี้ ซูเจิ้งหยางได้ยินแล้ว หัวเราะเย็นตอนนี้ข้าคือหัวหน้าตระกูลซู ข้าจะทำอะไรก็ได้ตามใจ ทันใดนั้นเฉินฟานพุ่งไปข้างหน้าซูเจิ้งหยาง บีบคอเขาแล้วพูดเย็นชา ตำแหน่งหัวหน้าตระกูลของคุณถึงจุดจบแล้ว เสียงดังกรอบวินาทีต่อมา คอของซูเจิ้งหยางถูกเฉินฟานบีบจนแตก ฉากนี้เกิดขึ้นเร็วมาก เร็วจนคนในตระกูลซูไม่มีใครทันตั้งตัว ต่างตะลึงงัน ส่วนซูเจิ้งหยางไม่เคยคิดถึงตาย ว่าเพิ่งขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลซู ก็ถูกส่งลงนรกไปแล้ว ตอนนั้น ซูโยเวยตะโกนใส่ลูกน้องของซูเจิ้งหยางแม่ของฉันอยู่ไหนบอกมาเร็วลูกน้องนั้นยืนตัวสั่นตอบว่าอยู่ในห้องข้างเมื่อได้ยินซูโยเวยวิ่งไปที่ห้องข้างทันทีเฉินฟานตามไปติดๆและในห้องข้างตอนนี้มีหญิงสาวในชุดสานฟู่หน้าตางดงาม หุ่นอวบอิ่ม ถูกผู้อาวุโสที่ห้ากดไว้บนเตียงดิ้นรนอย่างต่อเนื่องเธอคือหัวเมิ่งเย่าภรรยาของตระกูลซูหัวเมิ่งเย่าร้องขอร้องคุณปล่อยฉันไปเถอะมาดามคุณคงไม่อยากให้คนนอกเห็นสภาพคุณตอนนี้ใช่ไหมผู้อาวุโสที่ห้ายิ้มลามกฉีกคอเสื้อของหัวเมิ่งเย่าออกทันทีเผยให้เห็นผิวขาวเนียนกว้างขวางแม้แต่หน้าอกอวบอิ่มก็ยังปรากฏให้เห็นรางๆทันใดนั้นเสียงหัวเราะเย็นชาดังมาจากด้านหลังผู้อาวุโสที่ห้าอายุปูนนี้แล้ว ยังหื่นขนาดนี้ไม่กลัวตายบนเตียงหรือสีหน้าผู้อาวุโสที่ห้าเปลี่ยนไปหันกลับอย่างรวดเร็วทันใดนั้นฝ่ามือตบเข้ามาไอ้คนชั่วผู้อาวุโสที่ห้าถูกเฉินฟานตบจนล้มลงทันทีแม่ซูโยเวยรีบมาถึงข้างหัวเมิ่งเย่าจับมือเธอแน่นหัวเมิ่งเย่ามองลูกสาวแล้วกอดเธอทันทีดวงตามีน้ำตาคลอให้ความรู้สึกน่าสงสารราวกับเห็นทุเรียนซูโยเวยมองแม่แล้วปลอบแม่ไม่เป็นไรแล้วโยเวยคนนี้คือหัวเมิ่งเย่ามองไปที่เฉินฟานดวงตาคู่สวยแดงก่ำเล็กน้อยมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้เห็นลิ้นจี่เฉินฟานจ้องมองหัวเมิ่งเย่า นี่คือหัวเหมิงเยาเธอหันไปมองเฉินฟานดวงตาของนกฟีนิกซ์คู่หนึ่งมีสีแดงเล็กน้อยเปล่งแสงหลอนจางๆทำให้คนรู้สึกอยากได้โดยไม่รู้ตัวและสุดท้ายก็ถอนตัวไม่ขึ้น ในสมัยโบราณร่างกายแห่งเสน่ห์นี้คล้ายกับตาจีที่นำพาความหายนะมาสู่ชาติเฉินฟานเคยได้ยินอาจารย์หลายคนพูดถึงร่างกายแห่งเสน่ห์ไม่คิดว่าจะได้เห็นด้วยตาตัวเองแต่หัวเมิ่งเย่าเป็นคนธรรมดาถ้าเธอมีวรยุทธ์สูงเสน่ห์ที่ร่างกายแห่งเสน่ห์นี้ปล่อยออกมาจะยิ่งน่ากลัวกว่านี้ รอยยิ้มหรือขมวดคิ้วเพียงเล็กน้อยก็ทำให้คนหลงไหลได้ไอ้สารเลวตอนนั้นผู้อาวุโสที่ห้าจ้องเฉินฟานด้วยความโกรธฝ่ามือพุ่งเข้าโจมตีเขาเฉินฟานยกขาขึ้นแล้วเตะอย่างแรงทำให้ผู้อาวุโสที่ห้าถูกเตะกระเด็นกระแทกเข้ากับกำแพงอย่างแรงแรงกระแทกมหาศาลทำให้ร่างของเขาติดอยู่ในกำแพงเลือดพุ่งออกจากปากอย่างบ้าคลั่งอวัยวะภายในทั้ง5และ6แตกเป็นเสี่ยงๆตอนนั้นเหล่าผู้อาวุโสของตระกูลซูปรากฏตัวที่นี่เมื่อพวกเขามองเห็นผู้อาวุโสที่5ติดอยู่ในกำแพงและตายไปแล้วทุกคนตะลึงงันลูกน้องของซูเจิ้งอย่างรีบชี้ไปที่เฉินฟานร้องโวยวายต่อผู้อาวุโสทั้งหลายสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยหัวหน้าตระกูลถูกเด็กคนนี้ฆ่าผู้อาวุโสคนหนึ่งมองเฉินฟานชี้ไปที่ผู้อาวุโสที่5บนกำแพงแล้วถามเขาก็ถูกคุณฆ่าเหรอเฉินฟานมองเขาแล้วพูดเบาๆใช่เมื่อได้ยินคำพูดของเฉินฟานผู้อาวุโสคนนั้นสีหน้าไม่น่าดูคุณรู้ไหมว่าเขาเป็นใครซูโยเวยได้ยินแล้วรีบพูดปู่สองคนนี้พยายามทำไม่ดีไม่ร้ายต่อแม่ของฉันเขาควรตายเขาคือผู้อาวุโสวูแห่งสมาคมยุทธเจียงหนานตอนนี้เขาตายที่ตระกูลซูสมาคมยุทธจะไม่ปล่อยตระกูลซูของเราแน่คราวนี้ ตระกูลซูทั้งหมดต้องพังพินาศไปกับพวกคุณเหล่าผู้อาวุโสตระกูลซูตะโกนโวยวายดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและเมื่อซูโยเวยรู้ตัวตนของผู้อาวุโสวูสีหน้าก็เปลี่ยนไปสมาคมยุทธเจียงหนานนี่คือยักษ์ใหญ่ในเจียงหนานที่เทียบเคียงกับสภาสีทะเลความแข็งแกร่งของมันไม่ใช่สิ่งที่ตระกูลซูจะเทียบได้เฉินฟานยิ้มมุมปากแค่สมาคมยุทธห่วยๆนี่เองซูโยเวยพูดว่าเฉินซื่อจื่อเท่าที่ฉันรู้ สมาคมยุทธเจียงหนานออกคำสั่งฆ่าคุณแล้วเฉินฟานได้ยินแล้วหัวเราะเย็นงั้นหลังจากวันนี้เจียงหนานจะไม่มีสมาคมยุทธอีกต่อไปเมื่อได้ยินคำพูดของเฉินฟานคนตระกูลซูมองเขาด้วยสายตาเหมือนมองคนบ้าทำให้เจียงหนานไม่มีสมาคมยุทธต้องบ้าขนาดไหนถึงกล้าพูดแบบนี้ต้องรู้ว่า อิทธิพลของสมาคมยุทธครอบคลุมทั่วต้าซาเป็นองค์กรที่มีนักรบมากที่สุดในต้าซานอกเหนือจากทางการและสมาคมยุทธเจียงหนานเป็นแค่สาขาหนึ่งของสมาคมยุทธต้าซาดังนั้นการจัดการสมาคมยุทธเจียงหนานเท่ากับเป็นศัตรูกับสมาคมยุทธต้าซาทั้งหมดในต้าซาคือนอกเหนือจากทางการในชื่ออาคารนั้นซูโยเวยเตือนว่าซื่อจื่อในสมาคมยุทธมีผู้แข็งแกร่งมากมายเกรงว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการแค่สมาคมยุทธเล็กๆนี่เองเฉินฟานไม่สนใจเลยเขาคว้าศพของผู้อาวุโสวูแล้วเดินออกไป เฉินฟานลากศพของผู้อาวุโสวูมุ่งหน้าไปยังสำนักงานใหญ่ของสมาคมยุทธเจียงหนานครึ่งชั่วโมงต่อมาที่สมาคมยุทธเจียงหนานเสียงดังปังร่างหนึ่งบินเข้ามากระแทกประตูของสมาคมยุทธจนพังทลายชั่วพริบตาคนของสมาคมยุทธเจียงหนานตื่นตัวทั้งหมดพวกเขาวิ่งออกมาแล้วเห็นศพนอนอยู่บนพื้นเมื่อเห็นว่าเป็นศพของผู้อาวุโสวูคนของสมาคมยุทธเจียงหนานตกตะลึงใครกล้าลงมือร้ายต่อผู้อาวุโสของสมาคมยุทธเราเฉินฟานก้าวเข้ามาในสมาคมยุทธเจียงหนานสีหน้าเย็นชาผมมาส่งพวกคุณลงนรกชั่วพริบตาที่สมาคมยุทธเจียงหนานนักรบหลายร้อยคนหันมามองเฉินฟานดวงตาเย็นชาคนที่เข้าร่วมการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ในเจียงหนานตกใจอย่างมากตอนนั้นผู้อาวุโสคนหนึ่งของสมาคมยุทธเจียงหนานก้าวออกมาถามเฉินฟานว่าคุณเป็นใครกล้าต่อต้านสมาคมยุทธเจียงหนานของเราเฉินฟานได้ยินแล้วหัวเราะเย็นพวกคุณไม่ใช่ส่งคนไปเจียงไห่เพื่อฆ่าผมเหรอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเป็นใครคุณคือเฉินฟานซื่อจื่อแห่งเจินเป่ยทันใดนั้นมีเสียงดังตะโกนชายชราคนหนึ่งเดินออกมาจ้องเฉินฟานด้วยสีหน้าเข้มเขาคืออาจารย์ของเทียนหลางหัวหน้าตระกูลหมาป่าผู้อาวุโสที่7ของสมาคมยุทธเจียงหนานเฉินฟานพูดอย่างไม่ใส่ใจใช่ตอนนี้ผมมาแล้วอยากฆ่าผมก็รีบลงมือซะเด็กคนนี้กล้าไม่น้อยผู้อาวุโสที่7มองเฉินฟานแล้วพูดเย็นชาแต่คำพูดของเขายังไม่ทันจบเฉินฟานพุ่งไปข้างหน้าเขาบีบคอเขาจนแตกพูดมากจริงๆในเมื่อพวกคุณไม่ลงมืองั้นผมลงมือเองเฉินฟานโยนศพของผู้อาวุโสที่7ลงบนพื้นอย่างไม่สนใจแล้วเริ่มสังหารในสมาคมยุทธเจียงหนานทันใดนั้นเลือดกระจายไปทั่วแขนขาขาดกระจัดกระจายในสมาคมยุทธเจียงหนานแม้จะมีนักรบหลายร้อยคนแต่ส่วนใหญ่เป็นระดับ 1-4 นักรบระดับ 5 มีเพียงไม่กี่คนส่วนระดับ 9 มีแค่2คนในสายตาเฉินฟานไม่ต่างจากมดตอนนั้นผู้อาวุโสใหญ่ของสมาคมยุทธเจียงหนานเห็นเฉินฟานสังหารอย่างบ้าคลั่งตะโกนด้วยความโกรธหยุดนะเฉินฟานคุณฆ่าคนของสมาคมยุทธเจียงหนานเราแบบนี้ไม่กลัวประธานของเราจะกลับมาเหรอและ สมาคมยุทธเจียงหนานของเราเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมยุทธตาซาคุณทำแบบนี้เท่ากับเป็นศัตรูกับนักรบนับหมื่นนับพันของสมาคมยุทธตาซาเสียงดังปังเฉินฟานชกออกไปทำให้หัวของคนนี้แตกกระจายชั่วพริบตาสมาคมยุทธเจียงหนานถูกเฉินฟานกวาดล้างจนหมดตอนนั้นซูโยเวยและหัวเมิ่งเย่าพร้อมด้วยคนของตระกูลซูมาถึงเมื่อพวกเขาเห็นฉากตรงหน้าทุกคนตะลึงงันยืนนิ่งอยู่กับที่พูดอะไรไม่ออกเสร็จแล้วสมาคมยุทธเจียงหนานหายไปแล้วเฉินฟานตบมือ พูดอย่างไม่ใส่ใจราวกับการกำจัดสมาคมยุทธเจียงหนานเป็นเรื่องง่ายเหมือนบทขยี้มดทุกคนในตระกูลสู้กลืนน้ำลายหัวใจเต็มไปด้วยความตกตะลึงหัวเมิ่งเย่าก้มตัวให้เฉินฟานทันทีซื่อจือสมกับเป็นลูกชายของเจินเป่ยหวังความกล้าหาญแบบนี้พ่อเสือย่อมไม่มีลูกหมาเมิ่งเย่าชื่นชมคุณมากเฉินฟาน พูดเบาๆว่าซูมาดามเกรงใจเกินไปต่อไปคุณคือหัวหน้าตระกูลซูแล้วหัวเมิ่งเย่าได้ยินแล้วสีหน้าเปลี่ยนไปเฉินฟานมองคนของตระกูลซูที่อยู่ตรงหน้าพวกคุณมีข้อคัดค้านไหมเหล่าผู้อาวุโสตระกูลซูพูดทันทีซื่อจือพูดถูกเมิ่งเย่าคุณเป็นภรรยาของตระกูลซูตอนนี้หัวหน้าตระกูลเสียชีวิตตำแหน่งหัวหน้าตระกูลใหม่ควรเป็นของคุณเราไม่มีข้อคัดค้านเห็นได้ชัดว่าการล่มสลายของสมาคมยุทธเจียงหนานทำให้พวกเขาตระหนักถึงความน่ากลัวของซื่อจือแห่งเจินเป่ยพวกเขาไม่กล้ามีความเห็นต่างหัวเมิ่งเย่าตอบทันทีขอบคุณลุงและปู่ทุกท่านที่สนับสนุนต่อไปฉันจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเฉินฟานพูดว่าดีเรื่องแก้ไขแล้วผมควรกลับเจียงไห่ได้แล้วซูโยเวยเห็นดังนั้นรีบพูดซื่อจือตอนนี้ฟ้ามืดแล้วไม่อยู่พักที่ตระกูลซูสักคืนพรุ่งนี้ฉันจะให้คนไปส่งคุณจะได้ขอบคุณคุณอย่างเต็มที่ดีเฉินฟานดูเวลาแล้วพยักหน้าไม่นานทั้งหมดกลับไปที่ตระกูลซูหัวเมิ่งเย่ามองเฉินฟานแล้วพูดซื่อจือคุณเพิ่งฆ่าคนมามากไปอาบน้ำล้างกลิ่นคาวเลือดหน่อยไหมเฉินฟานมองตัวเองที่เต็มไปด้วยเลือดจึงพยักหน้าตกลงไม่นานเฉินฟานมาถึงห้องน้ำที่นี่มีอ่างน้ำขนาดใหญ่ขณะที่เขาถอดเสื้อผ้าออกไปได้ครึ่งหนึ่งซูโยเวยเดินเข้ามากระทันหัน